สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ คนนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ว่าน้ำแห้งเยอะมากเลยครับ ดู ข้างหน้าแห้งหมดเลยครับนู้น ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะจับอะไรได้บ้างครับ มีคนลงอยู่นะครับ ข้างหน้าตรงนู้น โอ้โห น้ำแห้งเยอะมากครับ ทางนู้นคนลงเยอะเลย โอ้โห ข้างนอกนู้นครับ ก็มีคนเหมือนกันนะ จะมีหญ้างอครับ แล้วก็ทับออกไปอีกก็จะเป็นโขดหินนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูครับว่าเราจะจับอะไรได้บ้าง จะได้หอยอะไรบ้างครับ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับ ที่บอลเอามาก็จะมีที่เจาะนะครับ แล้วก็ที่งัด แล้วก็มีด แล้วก็จะมีไอ้นี่มาใส่หอยด้วยครับ จะได้หอยอะไร เดี๋ยวไปดูกัน ไปครับ บรรยากาศดีมากเลย นี่ครับ ดู น้ำแห้งหมดเลย หญ้างอนี่ นี่คือหญ้างอนะครับ นี่ครับ เวลาน้ำแห้งปลิงก็จะอยู่แบบนี้ครับ ดู บางตัวก็แห้งแล้วนะครับ น้ำแห้งหมดแล้ว เนี่ย เยอะเลยครับ ปลิง มีปูด้วยครับ ดู ปูไปแล้ว โอ้ ปูมาแอบอยู่ที่ปลิงครับ นี่ครับ บอลเดินออกมาถึงหญ้างอแล้วครับ จะมีอะไรบ้าง โอ้ย เจอแล้วครับ หอยครางลูกหนึ่ง นี่ครับ บอลเจอหอยจอบแล้วตัวนึง นี่ครับ หอยจอบ ขึ้นแล้ว อันนี้ตัวผู้ครับ ตัวผู้จะแบบแหลมๆ ครับ แล้วก็ตัวจะยาวๆ นะครับ บอลเจอหอยจอบอีกครับ แต่ตัวนี้แบบนอนอยู่กับพื้นเลย บอลคิดว่าน่าจะเป็นตัวเมียนะครับ เนี่ย โอเคครับเดี๋ยวบนตอก เอาขึ้นมาก่อน นี่ครับได้แล้ว นี่ ตัวเมียครับ ตัวนี้ เจออีกตัวครับนี่ ตัวผู้ตัวผู้ โอเคครับ ตอกก่อน โอ้ขึ้นละ นี่ ข้างหน้าข้างหน้า ตัวผู้ นี่ครับ ขึ้นเลย โอ้ตัวเยอะเลยตัวนี้ เจออีกครับหนึ่งตัวสองตัว ติดกันเลย นี่ตัวหนึ่งครับนู่นตัวหนึ่ง ตัวนี้ก่อน ตัวผู้จะออกง่ายครับ ตัวเมียนี่จะดึงยากหน่อยครับจะอยู่ชิด ข้างหลังเลยแต่ตัวผู้นี่จะอยู่ ขึ้นมาข้างบนครับ เจออีกสองตัวครับหนึ่งตัว นี่อีกตัวครับข้างหน้า โอ้โหได้หลายตัวเลย โอ้โหอยากตัวนี้ ออกเลยครับ โอ้โหเดี๋ยวไปต่อกันครับ เอาเท่าแต่เนื้อครับเอาเปลือกทิ้ง เต็มทั้งแล้ว เจออีกตัวครับใกล้ๆกันเลย ส่วนมากจะเป็นตัวผู้นะครับ อุ้ยตัวเยอะเลย ติดออกมาเลย โอ้โห จะเต็มทั้งเลย เจออีกครับ ปลิงตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยข้างนอก เจออีกตัวครับ อุ้ย ตัวใหญ่ นี่ครับ หอยจอบที่เราได้ แต่มันจะมาตอกเลยครับ เอาแต่เนื้อ กล้ามอยู่ตรงนี้ครับ ทำดีๆด้วยนะ เสี้ยวบาดมือ ออกเลยครับ ครับ อุ้ย หล่น อุ้ย ตกใจ กุ้งอยู่ข้างใน โอ้โห ลูกกุ้งอยู่ข้างในครับ สองตัว ปล่อยมันลงไป บางคนเขาจะเอาแต่กล้ามเลยนะครับ แต่ว่าบอลจะเอาไอ้นี่ไปด้วยครับ ขี้มันเอาออก เดี๋ยวไปทำความสะอาดที่บ้านอีกครับ ประมาณนี้ ออกเลย เป็นว่าต้องเอามีดยาวกว่านี้ครับ นี่มีดสั้นไป ออกหมดเลยครับ ประมาณนี้ นี่ครับบอนทุบเสร็จแล้วครับ หอยทั้งหมดเลยเนี่ย จะมีกามห้อยกับปากห้อยครับ บางคนเขาก็จะเอาเท้าแต่กามนะครับ แต่ว่าบอนเอาปากไปด้วย นี่ เลือดตัวหนึ่งครับ ตัวเมียครับบอนไม่ได้ตอกทีเดี๋ยวบอนตอกให้ดูนะครับ แต่ว่าต้องไปหาที่ตอกหน่อยครับ เพราะว่า ตรงนี้ตั้งไม่ได้เลย น้ำ โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปหาต่อครับแล้วเดี๋ยวบอลจะตอกให้ดูนะครับ ว่าตัวเมียกับตัวผู้ แตกต่างกันยังไงนะครับ นี่ครับบอลเดินออกมาใกล้จะสุดแล้วครับ ข้างหน้านั้นเป็นก้อนหิน เยอะเลย มันจะเจอหอยนางช้อยครับตายหรือยัง นี่ โอ้ใช่ครับ หอยนางช้อยนี่กล้ามจะเหมือนกันเลยครับกับหอยจอบ นี่ครับดู เหมือนกันเลย ต้องเอาตรงนี้ออกครับ เจ้าแต่กล้ามกับปากมัน โอเคครับแต่ว่าบอลเอาใส่ไว้แบบนี้ก่อน เดี๋ยวไปทำความสะอาดที่บ้านนะครับ โอ้ ใช่หรือเปล่าครับตัวนึง นี่ โอ้ใช่ครับใช่ใช่ โอ้นู่นอีกตัวนึง ข้างหน้าตรงนู้นครับ ตัวนี้ก่อน โอ้ มีตัวหนึ่งครับ โอ้ เอายากหน่อยครับ ออกมาแล้ว นี่ครับ เอาใส่ถังไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปตอก จอยคลางครับ จอยคลางนี่ครับ มันเจอหอยนางช้อยอีกตัวครับตัวใหญ่เลยนะ นั่นครับ นี่นี่นี่ โอ้รุดแล้ว โอ้ตัวใหญ่เลย มันจะใช้อีกตัวครับนี่ หางหิน ใช่ครับ รุดแล้ว โอ้นี่ตัวนึงครับ นี่ โอ้โห ตอนนี้ร้อนมากเลย อย่างร้อนเลยครับ แดดจ้าเลย เจอครับ ออกแล้ว นี่ เอาไส้ไปแบบนี้เลยครับ ค่อยไปงัด น้ำใสครับ สวยมากเลย มันจะเห็นตัวหนึ่งครับ โอ้ หุบปากไปแล้ว ได้แล้วครับ มันจะฉายเลยครับ โอ้ ฉายจริง ตัวนึง โอ้ ตัวใหญ่เลย ออกแล้ว อีกตัวครับ อยู่ใต้นี้ ต้องเอามีดครับ ออกแล้ว ได้แล้วครับ เจออีกตัวครับ อันนี้ง่ายอยู่เลยครับนี่ โอ้ออกมาแล้วครับ เจออีกตัวครับ นี่ โอ้ป่านางงัวครับอย่างสวยเลย นี่ครับข้างหน้าบนหอยมือเสื้อครับ ฮุบไปแล้วครับ อยู่ใน ก้อนหินครับ เนี่ยจะเป็นก้อนหิน จะหอยจอบอีกครับ โหได้เยอะอีกแล้วครับดู เจออีกครับหอยจอบ หอยจอบนี่ครับส่วนมากจะอยู่ตามแถวหญ้างอนะครับ แต่ว่าหอยนางช้อยนี่จะอยู่แถวแถวโขดหินนะครับช่วงข้างนอกหน่อยนะ นี่ครับโอ้โหเดินขึ้นมาแล้ว โอ้ทั้งร้อนทั้งเหนื่อยเลยครับนี่ เต็มทั้งเลย เอาออกครับ บันไดหอยจอบตัวเมียเพิ่มมาด้วยนะครับนี่ใหญ่มากเลยตัวนี้ นี่ครับ เดี๋ยวบรรจายดู อันนี้ตัวเมียครับอันนี้ตัวผู้ อยู่จะแบบแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ตัวเมียจะมีไข่เยอะนะครับข้างในอ่ะ นี่ก็ตัวเมียครับ โอ้โหน้ำข้าวไป ได้เพิ่มมาเยอะเลยครับ หอยนางช้อย นี่ตัวเมียตัวแรกครับที่บอลได้ ได้ตัวเมียทั้งหมด3ตัว ไปคลอง หมดแล้ว นี่ครับที่ได้ หอยจอบบนตอกไปแล้วด้วยนะครับนี่อยู่ในนั้น โอเคครับเดี๋ยวบนจะตอก หอยจอบตัวเมียให้ดูครับ เอาตัวใหญ่เลยนะ นี่ครับตอกเสร็จแล้ว โอ้ได้เต็มเลย ถือว่าได้เยอะเลยครับ โอเคครับไป กลับบ้านกันดีว่า พบกันไม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บรรยากาศดีมากเลยครับ บ๊ายบาย นี่ครับบอลกลับมาถึงบ้านเลยครับ โอ้โหจังหวะที่บอลตอกครับวิดีโอมันไม่เล่นนะ นี่ครับแต่บอลใจดูนี่คือหอยจอบ ตัวเมียครับ ได้มา3ตัวตัวเมีย นี่ครับตัวเมียก็จะมีไข่นะครับแล้วก็ช่วงกล้ามนี่จะใหญ่กว่าตัวผู้นะครับ เดี๋ยวบอลให้ดู เทลงในนี้วะ แล้วก็เสียดายมากเลยครับตอนตอกหอยนางช้อยก็ไม่ได้ดูเลย นี่ครับ ได้มา3ตัวตัวนี้ ใหญ่สุดเลย กล้ามก็ใหญ่ครับแล้วก็มีไข่ด้วย หอยจอบตัวผู้ นี่ครับปากจะขาวๆแบบนี้ นี่ครับจะเป็นตัวผู้ แล้วก็หอยนางช้อยครับ จะออกแบบสีส้มๆครับ กล้ามจะแบบสีส้มๆครับไม่เหมือนกัน นี่ครับดู อันนี้กามหอยจอบตัวผู้อันนี้กามหอยนางช้อยครับ ซึ่งนี่ก็หอยจอบ ตัวเมียครับ นี่ก็หอยนางช้อย นี่ก็หอยนางช้อยครับ หอยนางช้อยบอลได้มาหลายตัวเหมือนกันนะ โอเคครับ ก็ยังไม่รู้เลยครับว่าจะทำเมนูอะไรดี นึกก่อนนะครับ อาจจะแกงหรือไม่ก็ต้มส้ม ไม่แน่ใจครับ อร่อยทั้งสองเมนูเลย โอเคครับ ไปแล้ว